七つの秘密が解けて真実に向かう勇気を求め走り出す。
เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรู ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือ เพียงแค่คุณกรอก ยู ไอ ดี เลือกแพ็กเกจค่าเซดี้ที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพวกผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตปิดกล้องเพื่อภาพที่มันเต็มจอชัดเจนสวยงามนะครับ วันนี้ครับเรามาดูกันครับว่าเกมเปิดขึ้นมาเนี่ย วันแรกวันที่ สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ สิบแปด กันยาเนี่ย เราเนี่ยสามตัวที่เราจะต้อง reroll หาเนี่ย เราควรจะเอาตัวอะไรดี ถ้าสมสมมุติว่าไอ้อันดับสามเนี่ย reroll ไม่ได้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง แต่ สอง ตัวที่ต้องมีคืออะไรและเพราะอะไรนะครับ วันนี้เรามาดูตัวแรกกันก่อน ตัวแรกเนี่ย โอ้โห ทุกคนคงรู้อยู่อยู่แล้วแบบคลิกเข้าคลิปมาเนี้ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตัวอะไรนะครับ ก็คือแทโอนั่นเอง ถามว่าทำไมต้องแทโอนะครับ โอ้โห อ่ะผมบอกก่อนว่าตู้เนี่ย มันจะมาเป็น rate up ใช่ไหม เปิดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อย roll แรก แล้วก็การันตีที่ตอน สองร้อย roll เนาะ อันนี้อธิบายให้ฟังก่อน เพราะว่ามีผู้เล่นเก่ารู้อยู่แล้ว แต่ผู้เล่นใหม่บางทีไม่รู้ แล้วถ้าเปิด up ดาวไปจนถึงจุดนึงเนี่ย มันจะมีแพ็คเด้งอันนี้สำหรับคนที่ อันนี้บอกก่อนนะสำหรับคนที่พอจะมีงบเติมแล้วก็ไม่อยากจะสุ่มแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้แพ็คเนี้ยมันก็เป็นแพ็คเด้งนะ ภาษาบ้านเรียกแพ็คเด้ง เห็นไหมมันมีมาแป๊บเดียว มันจะหมด จะได้ในส่วนของโทปัสนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทำอะไรได้ เดี๋ยวจะไปบอกนะครับ แล้วก็หินอัปเกรดส่องแสง อันนี้ก็จะอัพสัก โอ้โห อันนี้หายากจริงนะ อัพ skill นะครับ แล้วก็เสร็จเราจะเลือกได้ว่าเราจะเอาเพชรหรือว่าเราจะเอาแทโอนั่นเอง ก็ไปตัดสินใจกันเอา แต่ว่าส่วนมากก็จะเลือกเป็นตัวแทโอนะครับ หินอันนี้ใช้อัพ skill เราเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ไอโทปัสเมื่อกี้เนี่ย มันก็สามารถที่จะเอามาแลกตัวเหล่านี้ได้ ซึ่งวันนี้ผมที่ผมทำเป็น top สาม เพราะว่าตัวพวกนี้มันจำเป็นหมดเลยนะ อ่ะ เชอิน ตีมังกรถูกไหมครับ เอสปาด้า ตีวัว แล้วก็ปาสคานี่ได้หลายเลยนะครับ อันนี้คือถ้าหากว่าขออนุญาตเปิดชีตอ้างอิงจาก <coughs> ผู้เล่นที่เขาเอ่อทำชีตกันไว้แล้ว แล้วก็เป็นเรียกว่าไบเบิลเลยอย่างเอซิดอาควานะ ก็จะเห็นว่าเขาก็จะจัดไว้เนี่ย ก็จะเห็นว่ามีเอ่อแทโอเอาไว้ฟาร์มฝันร้ายนะ แล้วก็เวลาที่เรากดเออเขาเนี่ยทำชีตเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ผมก็เลยไม่ได้มานั่งลงรายละเอียดพวกนี้ลึกนะครับ จะเห็นว่าตี dungeon ธาตุก็จะมีใครครับ อ่า มีบิสกิต มีลีน่า แล้วก็ตีบอสก็จะเป็นแบบที่ผมพูดตะกี้เลยนะครับ ก็คือตัวอย่างเอ่อเอสปาด้าเนาะ ตีวัว แล้วก็มีเชอินนะครับ แล้วก็จะมีตัวอื่นๆว่ากันไป แต่หลักๆ พอเริ่มจะเห็นไหมครับว่าตัวไหนที่มันแบบเขาถัก tier list กันไว้แล้วมันใกล้เคียงที่ผมพูดนะครับ อ่ะ กลับเข้ามาในเกมนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันใช้ตีบอสนะครับ แต่ว่าเอสปาด้าเนี่ยใช้ตีบอสวัว บอสวัวเนี่ยเป็นบอสที่ค่อนข้างจะดี เพราะว่า drop ของคีผมก็จะรีบทำเอสปาด้าเหมือนกัน แต่อันดับหนึ่งเนี่ยเป็น ในส่วนของแทแทโอเพราะว่าอะไร เพราะว่าฟาร์มครับ ฟาร์มเนี่ยก็ต้องใช้เนี่ยครับ ใช้ดูแลน้องๆเด็กเล็กแดงเนี่ยเห็นไหมครับ เวลาที่เราฟาร์ม auto ทิ้งไว้เห็นไหมฮะ เราจะต้องมีตัวแบกหนึ่งตัว แล้วตัวแบกตัวนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแทโอเนี่ยฮะ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ฟันหมู่ นี่ เห็นไหมฮะ ฟันหมู่แป๊บเดียวฟาร์มง่ายๆเลยครับ เห็นไหมใช้สอง skill เท่านั้น อ่า สอง skill มอนตายหมดแบบที่ผมทำให้ดูนี้ก็คือง่ายเลยนะครับสำหรับแทโอเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ skill ของแทโอเนี่ย skill พื้นฐานจะเป็นตีธรรมดานะครับ อัพแล้วตีแรงขึ้น skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นกรงเล็บวายุทมินเป็นท่าฟันรัวตะกี้ที่ผม ทำให้ดูนะซึ่งเวลาฟันเนี่ยก็จะเป็นความแรงปกติและจะเพิ่ม critical เพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าหากว่า ซี หก เนี่ย cri จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำให้เราเรียกได้ว่าถ้ามีโอกาสใช้ก็จะใช้ ซี หก กันหมดนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับก็ปีกดำตัดจันทราอันนี้เนี่ยเป็นฟันหมู่เหมือนกันฟันพระจันทร์เสี้ยวที่ผมบอกไปเหมือนกันครับ ถ้ามี ซี หก เนี่ยก็จะ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรครับทุกคน แปลว่าเราเนี่ยไม่ต้องใส่ของเพิ่มโอกาส cri เราไปใส่ cri แรมเล dam หรือ cri แรงได้ได้นั่นเองนะครับสำหรับอัตราการเสียหาย critical ก็เลยเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ทำไมถึงเป็นอันดับหนึ่งที่ควรจะ reroll หานะครับ เพราะว่า skill อมตะของเขานะครับ หรือว่า skill ตายแล้วคืนชีพมาหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะ reset cooldown skill ครับ อ่า เมื่อคุณข้ามขีดจำกัด สอง หรือว่าเปิดได้ถึง ซี สอง เนี่ย skill ที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้จะใช้ใหม่หมดเลยครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเราเนี่ยควรจะ reroll หาท่านเทโออย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนของแทโออยู่แล้วเนี่ยก็เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยก็จะมี skin สวยๆมากมาย บางคนไม่ชอบเล่นตัวผู้ชาย แต่ว่านี่ครับ มีแทโอหญิงด้วยนะครับ นี่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามนะ โมเดลสวย skill สวยกว่าเดิมอ่ะ ผมบอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับอ่ะจะให้จะได้รู้ว่าเวลา reroll ไปแล้วเนี่ย มันใช้ยาวๆนะมันเป็นยังไงนะครับ ก็ทางซ้ายเนี่ยจะมีห้อง costume อยู่เห็นไหมแทโอหญิงก็จะมี skill ให้เราดูแบบนี้นะครับอ่า นี่ฟันธรรมดาเห็นไหม skill ที่สองนะครับ นี่อันนี้วงกรงเล็บทมิฬนะครับ ก็เป็น skill สุดท้ายอย่างปีกดำตัดจันทรา สวยมากนะครับ สวยสุดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย แปลว่าในอนาคตผมถามแล้วนะ มันก่อนผม stream เนี่ยเอ่อช่องแชทบอก ผมสายฟรีผมก็จัด skin นี้มาเหมือนกันพี่นะ ก็ขอฝากแทโอเอาไว้เลยนะครับ อันดับหนึ่งแน่นอนเพราะว่าใช้ทำอะไรบ้างครับ ถ้าอ้างอิงจากชีตของ Acid Aqua นะครับ บางคนอาจจะมองว่าไม่ยากแต่ว่าเวลาเวลาเก็บเลเวลจากไอ้พวกของ ด่านตะลุยด่านต่างๆเนี่ยมันยากครับกว่าที่เราจะมาฟาร์มแบบนี้ได้ทรัพยากรดีเนี่ยเราต้องตะลุยไปเรื่อยๆและถ้าเราตะลุยไปเรื่อยๆยิ่งไกลยิ่งทรัพยากรดีส่วนใหญ่แล้วใช้แทโอและก็ยังสามารถลง พี วี พี ได้ทำให้เป็นตัว basic พื้นฐานที่จะต้องมีเอาไว้นั่นเองทีนี้เมื่อไหนๆก็พูดแล้วในส่วนของการผจญภัยนะครับการผจญภัยตรงนี้นะครับถ้าเราจะไต่ไปไกลนอกจากแทโอแล้วยังมีอีกหนึ่งคนครับคนนั้นคือใครดีนะครับไปที่สมุดภาพเลยแล้วกันนะครับคนที่สองครับเป็นใครไปไม่ได้ยังคงวนเวียนอยู่ในส่วนของสี่จักรพรรดินะครับคนนั้นคือยอนฮีนั่นเอง
지 금
อ่ะ ถามว่าทำไมถึงเป็นตัวที่สองที่ถ้ามีก็คือจะดีนะครับเหมือนกันนะครับเวลาที่ทุกคนเปิดชีตดูเนี่ยนะทุกคนก็จะเห็นเลยว่าทุกคนสามารถใช้ยอนฮีในการที่จะลงดันอะไรต่ออะไรได้คู่กันไปกับหลายๆตัวนะครับอ่านี่เราสามารถลงทีมเวทก็ได้นะครับทีมสถานะทีม
날 깨 운 거 야?
ดี โอ ที ก็ได้นะครับหรือเรียกกันว่า dot นะหรือว่าจะจะไงคือเวทนางแรงมาก skill ก็แรงนะครับ skill เนี่ยเป็นยังไงบ้างเรามาดูนะครับ skill แรกเนี่ยเป็นสร้างความเสียหายเนาะแล้วติดหลับไหล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยติดบ่อยนะผมดูแล้วแล้วคือไอ้ดันต่างๆเนี่ยคือโอเคแหละตัวพวกอย่างเงี้ยก็คือไม่ค่อยได้ใช้ลง raid แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเรายิ่งต้องดันเนี่ยหรือตีปราสาทเนี่ยเห็นไหมเราก็จะมีตัวเขาอยู่ในทุกๆ comp เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะมีเอาไว้นะครับถามว่า พี วี พี ได้ไหมมันก็ อ่าแล้วแต่นะครับพอช่วงแรกเนี่ยเราสนใจ พี วี อี ก่อนอยู่แล้วเห็นไหม tier list สุดท้ายก็จะให้แทโอกับยอนฮีกันอยู่สูงสุดเลยนะครับก็คือควร reroll หากันไปนะครับอันนี้คือผมเองเนี่ยลองเล่นแล้วก็คือชอบมากๆแรงแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวตอนหลังในฟาร์มในระดับฝันร้ายหรือว่าถ้าเราไต่ผจญภัยไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะต้องมีตัวเคลียร์มอนก็เราก็สามารถใช้เธอได้อีกเช่นกันนะสำหรับทางยอนฮีนะครับ skill ที่สองนะครับดัชนีแห่งการทำลายนะครับก็เป็นความเสียหายโจมตีเวท หกเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดเลยทำให้ล้มแทงได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับและทับเกตเนี่ยก็เพิ่มพูนไปนะครับอันนี้ลืมเสริมนะครับตีธรรมดาเนี่ย สามารถตีศัตรูเข้าสองคนเลยนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยอัปเกรดแล้วนะครับต่อไปเป็นนิทรานิรันดร์นะครับความเสียหายไม่สนป้องกันเท่ากับพลัง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีเวทและมีโอกาสติดหลับไหลอีกสอง turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีมากๆเลยนะครับและเนตรอย่างรู้เนี่ยเข้ามาปุ๊บเพื่อนๆเราทุกคนเนี่ยสามารถเพิ่มพลังโจมตีเวททันทีนะครับและมีบล็อกสามครั้งในการป้องกันตัวเองให้แบบสามารถยืนได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมอัปเกรด skill เนี่ยก็เพิ่มพลังโจมตีเวทอีกบล็อกได้อีกสี่ครั้งอีกเห็นไหมมันดีหมดเลยนะครับ skill คือดีหมดเลยปลดหกก็ความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นอีกคือดีหมดเลยเดี๋ยวใช้ skill ให้ดูแล้วกันนะครับนะตีธรรมดานะครับเดี๋ยวจะเป็นสองทีถ้าหากว่าเราอัปเกรดนะส่วนดัชนียิงนิ้วเนี่ยครับ
보 인 다. 너의 죽음이.
ก็จะเป็น laser beam แบบนี้นะครับโดนแบบว่าแรงนะทุกคนโดนศัตรูสามคนแต่มาดูอันนี้ครับ skill นิทานนิรันดร์โดนทั้งหมดเวอร์มากดูนะครับ อื
음,
ม
더 놀고 싶지만 모두 잠들 시간이야. 영원히.
โอ้โห นี่แหละครับ ผมถึงไม่อยากที่จะข้าม cutscene แล้วก็อยากจะปิดกล้องนะครับ คือ skill สวยมากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็น Unreal Engine สำหรับ Seven Knights Rebirth ภาคนี้เนี่ยก็ภาพมันสวยจัดนะครับ อ่ะ เราก็ต้องมีไว้นะครับ ถามว่ามีไว้สักซีใส่ มีติดไว้ตัวหนึ่งก็ยังดีแล้วกันนะครับ คราวนี้ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามเนี่ยเอาเปิดชีตของ อันนี้คือเปิดชีตให้หลาย ๆ รอบเลยนะ เพราะว่าทุกคนก็คงจะดูชีตนี้กันนะครับ เห็นอะไรไหมครับ ใช้เข้ามาอยู่ tier list แบก อันนี้ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะอวยนะครับ อวยเลย เพราะอะไรทำไมถึงไม่มีลีน่า ผมขออวยบิสกิตเป็นอันดับที่ สาม ที่ถ้า reroll หาได้ แถมมาสมมติแทโอสองตัว ยอนฮีตัวลีน่าตัวผม เอ้ยไม่ใช่เออบิสกิตตัวผมเอาแล้วนะครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าถ้าหากว่าเหมือนเกาหลีไม่รู้เหมือนหรือเปล่านะครับ กดเติมเงินครั้งแรกนี่ได้มาแล้วนะครับสำหรับทางด้านลีน่านะครับ ก็เติมเท่าไหร่ก็ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาไม่ยากนะครับ เท่านั้นไม่พอเนี่ยเวลาเรากดไปที่ร้านค้าเนี่ยนะครับ ร้านแลกเปลี่ยนนะครับ ก็โทปาเนี่ยถ้าเป็นสายเติมเนี่ยจะเห็นว่าเดี๋ยวเชอินก็มีแจกฟรีในรอบ ยี่สิบ วันด้วยก็ได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอสปาด้ากับปาสคานก็สามารถเลือกแลกได้แต่คงจะแลกเอสปาด้ากันนะครับ หรือว่าจะแลกปาสคานก็แล้วแต่นะ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยก็ยังมีหมากรุกเซนาอีกนะครับ ซึ่งเอออันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราอยากจะได้ตัวไหนเห็นไหมครับ ซึ่งดีมากๆเลยนะ ทุกคนก็จะมาเลือกตัวที่ขาดทีหลังก็ได้ เพราะว่ามันใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ ขาดเหลือยังไงก็ค่อยมาเลือกแต่แม้เกมค่อนข้างแจกเยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับเวลาลงดันปีศาจวัวหรือลงดันอะไร เราก็จะมีแพ็คมาให้เติม ซึ่งมันจะราคาไม่ได้แพงเวอร์มากนะครับ ก็เป็นทางเลือกสำหรับสายเติมด้วยนะ เพราะฉะนั้นสายเติมสายฟรีเนี่ยผมพูดรวมไปเลยนะครับ ยังไงก็ลองวางแผนกันดูนะครับ แต่ถามว่าทำไมถึงเป็นบิสกิตนะครับ ก็มาดูกันทีทีตรงนี้ครับ คือทางด้านบิสกิตเนี่ย ผมได้ชอบความน่ารักของน้องนะครับ ตัวป้อมๆน่ารักนะครับ อันนี้คือบางคนชอบไม่ชอบนี่ผมก็ไม่รู้นะครับทวีปอาเดหรือไอชานะ ขอดูก่อน ผมจำน้องบิสกิตไม่ได้นะครับ ว่าอยู่ทวีปไหนนะ ก็เป็นบิสกิตจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มาดูนะครับ
내 실력이 어때?
น้องตัวจิ๋วเดียวเองนะ แต่ว่าแหมผมชอบมากเลยนะครับ เรามาดู skill ของน้องกันนะครับ ว่าทำไมนะครับ อ่ะ ให้ดู tier list อีกรอบนะ ลงปราสาทบิสกิตนะครับ ลง raid บิสกิต บิสกิต บิสกิตนะครับ สามารถลงได้หมดนะครับ เนี่ยบิสกิตนะครับ บิสกิตนะครับ ลง dungeon ธาตุนะครับ หาของอัพทรัพยากรนะ มีบิสกิตอยู่นะครับ ก็ยังคงมีบิสกิต บิสกิต บิสกิตอยู่เสมอนะครับ ทุกคนจะเห็นอยู่ตลอดนะครับ ต่อให้ลงเอ่อธรรมดานางก็ลงได้นะครับ แล้วแต่เลยว่าจะใช้อะไรแต่ส่วนใหญ่แล้ว มีแทบทุกดันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทำไมล่ะบิสกิตถึงเป็นที่นิยมขนาดนี้มาดูครับ ตีเนี่ยสร้างความเสียหายนะครับของพลังโจมตีเวท อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่า skill อัปเกรดอุปกรณ์เนื่องจากนางเป็นช่างตีดาบนะครับ เพิ่มปริมาณความเสียหายต่อบอสต่อเนื่องเลยเห็นปะความสามารถเพิ่มความเสียหายต่อบอสแล้วเพิ่มโจมตีจุดอ่อนทุกคนเพิ่มสองรอบเท่ากับเซตไอเทมดีๆเซตหนึ่งเลย อันนี้เยอะมากๆนะครับ แล้วถ้าอัปเกรด skill เนี่ยก็และเพิ่มพูนเข้าไปอีก อันนี้คือเราจะเอาธรรมดามานะ แต่ว่าถ้าจะไป buff เอ่อในส่วนของเอ่อ ซี หก เนี่ย ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ มา Leaf Attack นะครับ ต่อไปนะครับศัตรูสามตัวจำนวน buff มากที่สุดเนี่ยจะล้าง buff ศัตรูทิ้งเลยนะครับ แถมเท่านั้นไม่พอความเสียหายไม่สนป้องกันอันนี้ดีนะครับ เห็นไหมทำให้ล้าง buff ศัตรูทิ้งได้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับช่างตีเหล็กเสริมพลังลดพลังป้องกันศัตรูทั้งหมด โอ้โห ไม่มีดีกว่านี้แล้วนะครับ สามารถพาเพื่อนเคลียร์ไถอะไรต่ออะไรใน dungeon เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ดูตัวอย่าง skill กันครับ นี่ตีธรรมดา ตีดาบให้เพื่อนนะครับ เท่ไหมเท่มากนะครับ Unreal Engine ต่อไปเป็นดู Ultimate กัน อืม ก็สำหรับใครที่เปิดไม่ได้หาน้องไม่ได้เนี่ยก็น้องก็จะอยู่ตรงเนี้ย <laughs> น้องก็จะอยู่เป็นเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ตลอดสวยนะ ผมชอบมากเลยนะแต่ว่า ยังไงก็ต้องหามาใช้ก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับสำหรับใครที่จะ reroll หานะก็ลองดูนะครับ ตู้แทโอมาเนี่ยเราก็เปิดแทโอไปก่อนนะครับ จนพอใจแล้วเนี่ย ตู้เรียกอัศวินเราก็สามารถเลือกได้นะครับ เนี่ยเราจะเลือกเป็นแทโอเป็นยอนฮีแล้วก็ตัวนี้เราจะเลือกเป็นเอสปาด้านะครับ แล้วก็เป็นปาสคาลหรือว่าจะลีน่าเพราะว่าลีน่าเนี่ยทำสองดาวก็ดีนะ ไม่ได้บอกความว่าตัวพวกนี้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นหลังจากที่เราเปิดแทโอไปเนี่ยเราก็อาจจะไปเลือกตัวอื่นเป็นในส่วนของน้องบิสกิตก็ได้นะครับ ผมก็จะเลือกแบบนี้เลย เหตุผลที่ทำ top สามเนี่ยก็เพราะว่ามันเลือกได้สองช่องนะครับ ต่อจากแทโอนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยกันนะครับ ส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวน่าจะตั้งกิลกับคนดูตัวเองนะ ผมแม้ว่าพวกผมจะเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ภาคแรกนะ แต่ว่าพวกเราก็ตื่นเต้นที่จะได้เล่น Seven Knights Rebirth เหมือนกับทุกๆคนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้เลยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามกันไว้แล้วคุยกันนะครับ บ๊ายบายครับ